สวัสดีค่ะ พี่ป สาม วันนี้ในวิชาจินตคณิตนะคะ เราจะมาเจอกันโดยที่วันนี้คุณครูจะดีดลูกคิดให้ดูนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ ห้าศูนย์สาม นะ จริงๆยังอยู่เล่มเดิมนะคะ แต่ในหน้า สี่สิบหก นะคะ รีบเปิดเลย ในหน้า สี่สิบหก ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปนะคะ การวางตัวเลขจะยากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเพื่อเป็นการทบทวนก่อนนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเด็กๆจะเคยดีดแล้ว ทุกทีจะเป็น หนึ่งหนึ่งแปดคูณสามสิบหก แบบนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่เคยเจอตัวเลขแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูนะ เมื่อตัวเลขเปลี่ยนวิธีการดีดก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ โจทย์ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียกว่าโจทย์สองหลักคูณสามหลักนะคะ ตัวตั้งนะคะ มีสองหลัก ตัวคูณมีสามหลัก จริงๆไม่ว่าจะเป็น สามสิบหกคูณหนึ่งร้อยสิบแปด หรือ หนึ่งร้อยสิบแปดคูณสามสิบหก นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์หรือว่าคำตอบเท่ากันนะคะ เนื่องจากเป็นคุณสมบัติของการสลับที่การคูณที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ แต่ทีนี้มาดูว่าถ้าในจินตคณิตเราจะทำอย่างไรนะคะ มีตัวเลขกี่ตัว มีตัวเลขทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีตัวเลขห้าตัว วิธีการพูดยังนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า เหมือนเดิมนะคะ ขั้นที่หนึ่งเราจะเอา หนึ่ง คูณสาม ก่อน ถูกไหมคะ ต่อไปก็เอา หนึ่ง ตัวเดิมมาคูณหก นะคะ เสร็จแล้วเอา หนึ่ง ตัวที่สองมาคูณสาม แล้วก็เอา หนึ่ง ตัวที่สองมาคูณหก สี่ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเอาแปดตัวสุดท้ายมาคูณสาม แล้วก็เอาแปดตัวสุดท้ายมาคูณหก เท่ากับใช้การคูณทั้งหมดหกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูบนกระดานก่อนนะคะ ดูลูกคิดใหญ่จุดกึ่งกลาง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า มาจากตัวเลขห้าตัวนะคะ นี่เป็นการทบทวนนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องตั้งใจฟังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คุณครูเลื่อนจุดมาไว้ให้ก่อน เป็นหลักหมื่นนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเราจะเริ่มดีดที่หลักหมื่นนะ มาดู หนึ่ง คูณ สาม หนึ่ง สาม ได้ สาม อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ ไม่ได้ดีดมาดีด สาม นะคะ ต่อไป หนึ่ง คูณ หก หนึ่ง หก ได้ หก อ่านว่า ศูนย์ หก นะคะ หมดแล้วตัวแรก เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งตัวแรกหมด เราจะเหลือตัวเลขทั้งหมดเท่าไหร่ดู หนึ่งตัวนี้หมดไปเราจะเหลือตัวเลขสี่ ต่อไปก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเราจะเริ่มดีดที่หลักพันสำหรับตัว คูณตัวที่สองนะคะหนึ่ง สามได้สามอ่านว่าศูนย์ ศูนย์ไม่ได้ดีดมาดีดสามแต่หลักถัดไปแล้วใช้นิ้วจิ้มไว้นะคะบางคนจิ้มตรงแกนกลาง จะทำให้เม็ดลูกคิดขยับนะคะอาจจะจิ้มด้านล่างถ้าเห็นคุณครูดีดให้ดูในลูกคิดเล็กคุณครูจะจิ้มด้านล่างไว้นะคะต่อไปหนึ่ง หกได้หกอ่านว่าศูนย์ หกนะคะหมดแล้ว หนึ่งตัวที่สองคูณหมดแล้วนะคะต่อไปหนึ่ง สองตัวคูณไปแล้วนะคะตัดไปคูณไปเหลือแปดเป็นตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือตัวเลขหนึ่ง สองและสามครั้งที่สามเราจะนับแค่สามนะคะหนึ่ง หนึ่ง สอง สามแค่นี้เองนะคะต่อไปแปด สาม ยี่สิบสี่อ่านว่าสอง สี่ สองไม่ได้ลบ แปดเพิ่มสิบใช่ไหมคะ ขยับหลักมาดีดสี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบแล้วก็จิ้มไว้ก่อนนะคะแปด หกเท่าไหร่คะ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปดอ่านว่าสี่แปดนะคะข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ ข้อนี้ได้สี่ สอง สี่ แปด ได้เท่ากันไหม นะคะนี่เด็กๆให้สต็อปคลิปคุณครูไว้ก่อนแล้วจดตรงนี้ลงไป นะคะบนหัวกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำข้อต่อไปด้วยกันข้อแรกตอบสี่ สอง สี่ แปดแล้วนะคะ อ่ะสมมุติว่าเด็กๆเขียนไปแล้ว มาดูข้อสองเลยนะคะ ข้อสองโจทย์บอกว่าห้าสิบสองคูณสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ มีตัวเลขห้าตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนเดิมเอาสี่มาคูณห้าก่อน สี่ ห้า ยี่สิบอ่านว่าสอง ศูนย์นะคะขยับหลักมาจิ้มไว้ก่อนสี่ สอง แปดอ่านว่าศูนย์ แปดต้องมีศูนย์ด้วยนะไม่งั้นดีดผิด หมดแล้วในรอบนี้ของสี่นะคะต่อไป เหลือตัวเลขสี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่จะเริ่มที่หลักพันนะคะเจ็ด ห้า สามสิบห้าอ่านว่าสาม ห้า ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบนะคะจิ้มไว้ก่อนเจ็ด สอง สิบสี่อ่านว่าหนึ่ง สี่นะคะคราวนี้เจ็ดก็ถูกคูณไปแล้วเหลือหกอีกหนึ่งตัว ตัวเลขกลายเป็นเหลือแค่สามตัวนับหนึ่ง สอง สามนะคะหก ห้า สามสิบอ่านว่าสาม ศูนย์ สามไม่ได้บวกห้าลบสอง ศูนย์ขยับหลักมานะหก สอง สิบสองอ่านว่าหนึ่ง สอง หนึ่งไม่ได้บวกห้าลบสี่ สองนะคะข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง นะคะ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง คอมมา นะคะ เข้าใจเนาะ เสร็จแล้วคุณครูเคลียร์เลยนะ ใครไม่ทันให้ stop คลิปไว้ก่อนนะ ต่อไปข้อสามนะคะ สี่สิบหกคูณห้าร้อยสี่ เหมือนกันมีตัวเลขห้าตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คุณครูเลยเอาจุดมาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ให้รู้ว่าเราเริ่มที่หลักหมื่นนะคะ เอาห้ามาคูณสี่ก่อนนะ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ นะคะ ขยับหลักมา ห้า หก สามสิบ อ่านว่า สาม ศูนย์ หมดไหมคะ หมด ตัดห้าออกไป ต่อไปเหลือตัวเลขสี่ตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ในรอบนี้ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์หมด ไม่ต้องดีด ตัดศูนย์ออกไป เหลือสี่ หนึ่งตัว ตัวเลขทั้งหมดมีสามตัวนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เริ่มจาก สี่ สี่ สิบหก อ่านว่า หนึ่ง หก นะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ เสร็จแล้วคอมมา นะคะ เราก็เคลียร์ ต่อไปข้อสี่นะ เจ็ดสิบเก้าคูณสี่ศูนย์หก โจทย์คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นี้เลย มีศูนย์อยู่ตรงกลางนะคะ เริ่มต้นด้วยการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ เก้า เท่าไหร่คะ สี่ เก้า สาม โทษค่ะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่านว่า สอง แปด นะ ต่อไป สี่ เก้า สามสิบหก อ่านว่า สาม หก สาม ไม่ได้ลบ เจ็ด เพิ่ม สิบ นะคะ แล้วขยับมาดีด หก หมดแล้วในตัวแรก ถูกไหมคะ ตัวที่สองเป็นศูนย์นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะ ต่อไป เหลือหกอีกหนึ่งตัวนับ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด สี่ สิบสอง อ่านว่า สี่ สอง สี่ ได้ไหม สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ นะคะ แล้วขยับมาดีดสองนะ ต่อไป หก เก้า เท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ อ่านว่า ห้า สี่ ข้อนี้เราได้คำตอบ สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ นะคะ ได้กี่ข้อแล้ว ต่อไปข้อห้าแล้วนะคะ หกสิบเอ็ดคูณห้าร้อยเก้าสิบห้านะคะ ข้อห้า หกสิบเอ็ดคูณห้าเก้าห้านะคะเรียกมีตัวเลขทั้งหมดห้าตัวห้าตัวทั้งหมดเลยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจิ้มไว้ก่อนนะคะเริ่มที่ห้า หก สามสิบอ่านว่าสาม ศูนย์นะคะห้า หนึ่ง ห้าอ่านว่าศูนย์ ศูนย์ดีดไหมไม่ดีดอ่านว่าศูนย์ ห้านะคะตัวแรกหมดไป ต่อไปจะเป็นเก้ามาคูณนะคะเหลือตัวเลขอยู่สี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไมสี่คะตัดห้าตัวแรกทิ้งไปแล้วใช่ไหมคะ เก้า หก นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ดีดที่หลักพัน เก้า หก ห้าสิบสี่อ่านว่าห้า สี่นะคะจิ้มไว้ก่อน เก้า หนึ่ง เก้าอ่านว่าศูนย์ เก้านะคะหมดแล้วต่อไปเหลือ ห้าอีกหนึ่งตัวรวมเป็นตัวเลขทั้งหมดที่เหลือคือสามนับหนึ่ง สอง สามนะคะ ห้า หก สามสิบอ่านว่าสาม ศูนย์ สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ ศูนย์ไม่ได้ดีดนะแต่ว่าต้องขยับหลักมาห้า หนึ่ง ห้าอ่านว่าศูนย์ ห้านะคะคำตอบที่ได้คือสาม หก สอง เก้า ห้า สาม หก สอง เก้า ห้า นะคะ พอจะเข้าใจไหม นะคะ เริ่มต้นที่คุณครูให้จบไปให้นักเรียนเขียนเลยเขียนบนหัวกระดาษด้านบนทางฝั่งซ้ายนะคะเดี๋ยวฝั่งขวาตอนคลิปหารเราจะมีให้เขียนทางฝั่งขวาอีกนะคะเพราะฉะนั้นลองทบทวนคลิปที่คุณครูพาดิดทั้งห้าข้อนะคะแล้วก็ลงมือทำเอง เอ่อทั้งคูณทั้งสองคอลัมน์ซ้ายขวานะคะแล้วพบกันในคลิปหารต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ